สวัสดีค่ะพบกับรายการเต้นโชว์ค่ะ
เต็มเต็มโชว์ค่ะ
เย้
เย้
วันนี้เต็มเต็มโชว์มีอะไรคะ
วันนี้เรามีผ้ากันเปื้อน
อือหือ
ที่คุณแม่เคยโพสต์คลิปของน้องเต็มเอาไปไว้ในกรุ๊ปแม่และลูกนะคะ ของคุณออฟนั่นเองแบรนด์เจแปนนะคะ แล้วก็คุณออฟก็ให้ผ้ากันเปื้อนมานี่น่ารักมากเลยหน้าเหมือนพี่เต็มเลยสะพายกระเป๋าหลุยด้วย
อื ม อืมเท่มากเลย
สะพายกระเป๋าหลุยด้วย
แถมหมาน่ารักกว่าอีก
หมาน่ารักด้วยหมาน่ารักด้วย
อืม หมาชื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้
งั้นตั้งชื่อเลยดีกว่า
เต็มตั้ง ชื่ออะไรคะ
ตั้งชื่อว่าปิกาจู
ปิกาจู
อ่ะใช่เหรอลูก สงสัยเด็กคนนี้น่าจะเป็นแบบมาจากมิจังนะลูกสาวคุณออฟเขา
อืม อ๋อ
พอดีเลย พอดีตรงที่ว่าคุณแม่ได้สีตัวนี้มา
อือฮึ
มันก็คือPentel Art Febric
โอเค
fun นะคะ
สีกินได้
ไม่ใช่
สีระบายผ้า
เอาเหรอนึกว่าสีกินได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
สีระบายผ้า
โอเค
มันจะเป็นสีชอล์กนี่แหละ แต่ว่ามันระบายผ้าได้วิธีการนี่เขาบอกว่า
ทำไมมีกล่องเยอะจังเลย
อืม
เฮ้ย มันมีวิคู่มือไงลูก
อืม โอเควิธีการก็คือ
นี่เราก็ต้องมีการเอา
ต้มน้ำก่อนใช่ไหม
ฮะ ใช่เหรอ ก็มีผ้ามาอย่างนี้
<laughs> อืม
แล้วเสร็จ
มา
เราก็มาจัดให้บริเวณให้เรียบร้อยว่าเราเนี่ยจะเขียน
เสร็จ
ระบายผ้าเนี่ยตรงไหนไว้ตรงนี้ก่อนละกัน
อืม
ตรงนี้นะ
เราก็จะใช้อันนี้ พอดีว่าเรามีอันนี้ เราก็จะใช้มัน
อืม อื
อันนี้
แต่จริงๆเนี่ยใช้พวกสมุดนิตยสารอะไรอย่างนี้ก็ได้
ม
ก็มาจัดบริเวณที่เรากำลังจะ
อืม
เขียนหรือว่าจะวาดรูปอะไรลงไปให้
เขาบอกให้
อืม
เรียบร้อย
รีดนี่นา
อืม
รีบต้องเขียนเสร็จก่อนดิ
อืม
อันสีฟู
ไม่รู้เรื่องเลยเราอะ
นี่อาละวาดเหรอเนี่ยฮะตรงนี้อาละวาดเหรอ
เสร็จเราก็ต้องมีอุปกรณ์ด้วย อาจจะเป็นกิ๊บหนีบผ้าอะไรก็ได้ แต่บังเอิญแถวนี้มีตัวนี้อยู่แล้วก็ใช้มันเลย
อืม
มาถึงเวลาขีบ
อืม
เด็กบีบไหวเหรอะคะ
ไหว
ไหนลองสิ
อืม
อ่ะ
ปึ๊บ
อืม
ฮึบ
นี่ แล้วก็หนีบจัดการให้มันตึง
อึบ นี่ได้ละ
ระวังหนีบมือนะ
อืม
ระวังหนีบมือนะ
เจ้าเด็กหนักไปทางปวดนะเนี่ย
ช่วยได้มาก
แล้วก็ไงต่อ
เสร็จด้านนี้หนีบ ให้เรียบร้อย ให้มันอยู่กับที่
อืม อืม
อ่ะได้ปะ จะทิ่มมันยังไม่ตรงเลยอ่ะโอเค ก็ได้อยู่
อืม
เสร็จ
เสร็จเรียบร้อยเราก็
ทำการเอาไปต้ม
ฮะ
อืม
เราก็ทำการวาดเลย
<laughs>
ก็ทำการวาดเลย
โอเค ก็ได้วัสดุมาแล้วใช่ไหมตึง
คุณแม่ก็จะร่างแบบไปก่อนแล้วก็ให้พี่เต็มเป็นคนระบายสีด้านในให้สวยงามนะคะ
อืม
ได้ค่ะเอา
เราก็จะระบายชื่อช่อง
คู่มือ
Channel ของเรานั่นเอง
คู่มือ
อื
เต็มเต็มโชว์
ม อืม
เขียนให้สวยงามแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะสวยหรือเปล่า แต่แม่จะพยายาม
แม่ทำให้สวยๆนะ
ทำให้สวยๆนะแม่ก็จะพยายามค่ะ จะพยายามนะคะ จะใช้ความสามารถทั้งหมดที่แม่มี
แม่ แม่ลบไม่ได้นะคะ
นั่นน่ะสิ <laughs> พี่เต็มลุ้นเหรอคะ
อืม
ลุ้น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 
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวลุ้น
อืม
มันเต็มเต็มไม่พอลูกเต็มเดียวได้ไหม
ได้
อีกอันข้างล่างก็ได้
เต็มเต็มนี่เหรอ
อือฮะ
อีกอันข้างล่างเหรอ
อืม ตัวเล็กหน่อยอืม
เพราะเดี๋ยวเขียนคำว่าโชว์ไม่ได้
อืม
ทำไมไม่เอามาไว้ตรงนี้มันจะได้พอ
อันนี้คือไม่ได้มีแบบร่างอะไรทั้งสิ้นนะ
เปล
อืม
ก็วาดสดกันไป
อืม
พ่อกับลูกก็ลุ้นไป
หนูก็ลุ้นตามไปหนูแค่อยู่เฉยๆแค่เนี้ย
อืม รอเวลา
รอเวลาที่จะได้ทำให้มันเลอะกว่านี้
โอเค อืมแล้วเสร็จแล้วจากนั้นเราก็เอาไปต้ม
โชว์
บ้า
ฮะ ไม่มีตรงไหนให้ต้มนะ
อืม
ไม่ให้ตาพ่อมันไม่ใช่ของกิน
เออเอาไปผัดกันแล้วกัน
ผัดอะไรนะเขาผัด
ข้าวผัดเอาป่ะ
ไม่เอาอ่ะ
หนูชอบข้าวผัดไหม
ชอบ
ชอบข้าวผัดทานข้าวผัดไหม
ห้ามเอาอันนี้เข้าไปเด็ดขาด
อืม อันนี้ไปผัดไง
ไม่ใช่
เหรอ
ข้าวอยู่ตรงนู้น
เออ แล้วก็เขาก็ต้อง นี่ไง ตัว W แล้วโช
W
เรียบร้อยเราก็ได้
ว์
เส้นขอบของตัวอักษรนะชื่อช่อง
ขั้นต่อ
อืม
ของเรา
ไปนั่นก็คือการนำไปต้ม
อื
ฮะ
ม
จะมาทำให้มันคมชัดอีกที
อืม นี่
ขั้นต่อไปนั่นก็คือการเอาไปผัดเดียวดีเลย
ยังไม่เลิกยังไม่เลิกปล่อยมุก
อืม
ยังไม่เลิกปล่อยมุก
มุกเยอะนะเนี่ย
อ้าวพ่อก็มุกเยอะเหมือนกันหนูเรียนแบบพ่อไง
อืม
อย่างนี้นี่เองมันจะได้สวยๆแม่ก็จะเน้นๆลงไป
แม่ไม่ต้องเน้นก็ได้นะ
อืม
ทำไมอ่ะ อ่ะโอเคก่อนที่มันจะพังไปกว่านี้
จากนั้น
จากนั้นเต็มเต็มโชว์ระบา
เป็นหน้าที่ของเต็มๆที่จะระบายสี
ย ระบายสีลงไปให้สวยงาม
โอเคหนูมีแผนว่าจะเอาสีอะไรในตัวชุดเต็มตัวทีตัวแรกลูก
แดง
อ่ะเลย
แดงเอาเลยจัดมา
ลุย
จัดมา
เหมือนระบายสีเมื่อกี้เลยค่ะ
เนี่ยขอหยิบตะกี้ขอหยิบเข้ามา
เหยียบมาใกล้ๆได้
ใกล้โอเค ไหวเหรอ
ไหวไม่ไหวก็ลองดูอ่ะ
มันขยับหนูก็เลยระบายไม่ค่อยถนัดอ่ะ
หนูค่อยๆขีดไป ใช่ค่ะ ปื๊ดปื๊ด
สมาธิเยอะมาก
ระบายเลยค่ะเดี๋ยวคุณแม่จัดการให้ทีหลัง
แดนแด น
ลุยเลยเอาให้สวยๆเลย เดี๋ยวตรงไหนเดี๋ยวคุณแม่ค่อยเก็บงานให้
ตัว E เหมาะกับสีเหลือง
โอเคเอาเหลืองก็เหลือง
ลุย
อีกอันนึง
สีเหลืองเลยนะ
เต็มชื่อเต็มอีกอันนึงหนูก็จะทำเหมือนอันนี้
เหมือนกันเลยเหรอคะ
โอเค
สีให้เหมือนกันให้สวยๆ
แล้วไอ้เอี้ยมนี่เขาให้เป็นร้านขายอะไรเหรอ
ประคันขายกระเป๋าแบรนด์เนมอะค่ะ
อ๋อ
คุณออฟนี่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อคุณออฟไปได้เลย <laughs> สารพัดจะสรรหา
กับ
ขายกระเป๋าแบรนด์เนม
ใช่ค่ะ
กับกับ
แต่มีเสื้อเอี้ยม
กับ
ค่ะก็ทำกรุ๊ปแม่และเด็กขึ้นมา
เพื่อ
ก็เพื่อจะแชร์ เรื่องราวเกี่ยวกับแม่กับลูกอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เรื่องราวของการเลี้ยงเด็กอะไรอย่างนี้
เอ
และช่วง
จะเป็น
อ
ก่อนก็มีกิจกรรมที่ให้โพสต์คลิปเด็กๆทำอาหาร
เออ
ก็เลยโพสต์คลิปเต็มๆทำไอศครีมกับน้องเชอแตมลงไปเนาะ
อ๋อ อ๋อก็เลยได้
ค่ะ ก็เลยได้เอี้ยมมาหนึ่งตัวน่ารักมากเลยสีสวยมากเลย
เอี้ยมมาหนึ่งตัวอ๋อเขาเก่งนะเขามีเอี้ยมให้ด้วยนะเนี่ย
ใช่แล้ว
แต่อันนี้หนูจะระบายสีไม่เหมือนกันเพราะมันจะเป็นสีเขียว
อืม
อ่ะลองดูสิคะ
เอาลองดูลองดูสีเขียวนะ
หนูจะเอาอันนี้เหมือนกันก่อน
อืม แม่แม่กับลูกๆเขามีกรุ๊ปกันด้วยเหรอ
ใช่แล้วสิคะใช่แล้ว
กลับด้านระบายกลับด้าน
กรุ๊ปชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าแม่และลูก
อืมแม่และลูก
ง่ายปะ
ภาษาไทยเนี่ยนะ
แม่และลูก
ก็คือแม่กับลูกก็จะไปอยู่ในกรุ๊ปนั้น
แม่กับลูก
และภาษาอังกฤษ
อืม
Mom and Kids
ภาษาอังกฤษด้วยเหรอ จริงป่ะ
ถ้าเป็นคนอังกฤษล่ะ
ประมาณนั้น
ไม่ไม่ไม่เขามีนั่นด้วยเหรอ
เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิป
มีภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
ภาษาอังกฤษ
เขามีไหมหรือว่าเป็นเขาคลิปเขาภาษาไทยไอ้ลิกเหรอ
ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจแต่ search ภาษาไทยก็เจอนะ
ถ้ามีคนอังกฤษมาล่ะ
อืม
ถ้ามีคนอังกฤษมาก็
อังกฤษมาก็ ช่างเข้าไปเกี่ยวอะไรกับเราอะ <laughs> มันก็ปล่อยเรื่องเขาดี <laughs> มาก็มาได้เกี่ยวอะไรกับเราอะ
แค่ถามเฉยๆหนู
งง
อ่
ไม่รู้
แต่เพื่อความชัวร์เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับกรุ๊ป
า กรุ๊ป
คุณแม่และคุณลูก
ใครที่เป็นแม่
แม่ก็เป็นแม่
ใครที่เป็นลูก
ก็เป็นลูก
ส่งเสียงหน่อยลูกส่งเสียงหน่อย
เลิก
<laughs> แล้วแม่ส่งเสียงหน่อย
เย่
แม่ลูกส่งเสียงหน่อย
เดี๋ยวไม่เสร็จแล้ววันนี้ระบายสีเนี่ย
เลย
นี่ก็โอ้โหเครียดเหลือเกิน
จริงจังไหม
มีความกดดัน
จริงจัง
จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
พ่อทำให้หนูเสียงหัวเราะจนหนูใกล้เสร็จเลย
จริงป่ะ
จริงเหรอคะ
ก็หัวเราะไปก็ทำไปด้วยไง
หัวเราะไปหนูทำไปด้วย
อืม
จริงป่ะ
อ่ะ
อืม
เรามุกตลกหมดเลยไปหนูไม่สนละ
ไม่มุกตัว
อืม
อันนี้เอาสีอะไร ตัว S สีน้ำเงินใช่ไหม
สีส้ม
ตัว H สีอะไร
สีส้มภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Orange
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 โอ้
สีแดงล่ะคะ
สีแดง
Red
Red
สีเหลือง
Yellow
สีชมพู
Pink
Pink สีดำ
Black
Black
สีขาว
Black White
White
แล้วก็
Very good
สีอะไรเนี่ยสีเขียว
Green
ไม่เสร็จแล้วมานั่งคิด
<laughs>
นี่หยุดเลยนะเออสีอะไรนะ
คิดตั้งนานนะโอเค
นานตรงไหนแป๊บเดียวเอง
โอเคโอเค คำถามสุดเสร็จหรือยัง
เสร็จ
เสร็จแล
โอ้เคคำถามสุดท้ายคือสีเขียวสีแดงสีเหลืองรวมกันเป็นสี
วมา
แบก
สีเน่า แม่เก็บรายละเอียดให้นิดนึงนะ
นี่แม่ไล่เก็บรายละเอียดแล้ว
สีมันจะได้ชัดๆ สวยๆ เลยนะ
เต็มมุดภูมิใจป่ะครับ
No
ดีใจป่ะ
เต็มภูมิใจไหม
No
เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปวาดรูปเสื้อยืดกันดีป่ะ
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
เสื้อยืดเต็มๆโชว์ดีป่ะ
ยืด
ถ้าเกิดว่าใครกดไลค์คลิปพี่เต็มอย่างเงี้ยเราก็แจกดีป่ะ
อือฮึ
แล้วเขาจะอยากได้เหรอฝีมือพี่เต็มเนี่ยในให้โชว์กันดิ
อืม
อยากได้ป่ะเนี่ย
อืม
พี่เต็มว่าจะมีใครอยากได้ไหมคะ
อ่ะฮะ
มีจริงเหรอ
มีก็ตัวหนังสือสวยขนาดเนี้ย
จริงอะคะ
อืม
เดี๋ยวลองดูนะ ก็คือขั้นตอนเนี่ย เราก็ได้อุปกรณ์ที่เราจะระบายสีลงไปเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แม่คะ หนูรู้แล้วคนที่จะได้เสื้อนั่นก็คือคนชนะ
อืม
จากการแข่งชิงรางวัล
อืม
ปะแค่ส่งรายชื่อมาแค่เนี้ย
อืม
แล้วก็มารับชิงรางวัล
จริงเหรอคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีเสื้อเลยนะลูก แล้วสีเราก็ใช้ไปแล้วด้วย
อืม
แต่เราก็ใช้ทุกวันใช้ทุกวันสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาทุกวันทุกวันเราจะสร้างกี่ตัว
อืม
ทีละ5ตัวจะมีทั้ง5คนที่จะได้รับ
อื
โอ้โห คิดเองเลย
ม ห้าคนนะ
ถามปรึกษากันถามไม่ถุงไม่ถามสุขภาพกันสักคำ
ไม่เลย
ไม่ถงไม่ถามสุขภาพกันสักคำ
อืม
นี่นะคะ ก็คือวิธีการก็คือเราเอามาร่างแบบ เสร็จเราระบายสีที่เราชอบลงไป เสร็จแล้วมีวิธีการยิ่งกว่านี้อีกนั่นก็คือ
มา ตกแต่ง
ไม่ใช่ เราระบายสีให้ชัดเจนอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปรีด
อ๋อ
แต่วิธีการรีดเนี่ยก็คือ ไม่ได้เอาเตารีดนาบลงไปเลยนะคะ
รีด
อืม
เดี๋ยวสีเนี่ยมันจะติดที่เตารีด
รีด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  รีด
อืม
เราจะต้องเอากระดาษขาวหรือว่ากระดาษไขก็ได้ ถ้าไม่มีกระดาษไขก็เอากระดาษขาวธรรมดานี่แหละ
อื
วางลงไป
ม
แม่กระดาษ A4 ได้ไหม
แปะลงไปด้านหน้า แล้วก็เอาเตารีดเนี่ยไฟประมาณกลางๆนะคะ
อืม
รีดลงไปสักนิดนึง
พอรีดเสร็จเดี๋ยวเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะแล้วก็ลองใส่ให้ดู
ใช่แล้ว ใช่แล้ว พอรีดเสร็จปุ๊บมันก็จะ
อืม
ติดอยู่กับผ้าเลย แล้วเนี่ยมันมีคลิปรีวิวออกมาแล้วว่าเอาไปซักก็สีก็ไม่หลุดไม่ตกด้วยนะคะ
อืม
ดีมากๆ สำหรับใครที่อยากมีเสื้อแบบ มีชิ้นเดียวในโลก ออกแบบเองวาดเอง
อืม
ไม่ต้องไปพึ่งร้านสกรีนก็ตามนี้เลย แง่เสร็จแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปซื้อ
อื
เต็มเต็มโช
ม
เย
ว์
้
เดี๋ยวเอาไปรีดกันแล้วเดี๋ยวเอาให้น้องเต็มใส่ให้ดูนะคะ
อืม โอเค
ไปกันเลย
โอเค
เย้ แล้วเราก็ไปรีดมาแล้วเรียบร้อย
นี่
นี่
ไหนดูซิลูก
ไหนเอาลงมา
อ่า ผลของการรีดก็เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
นี่
ต้องยืนขึ้น
ยืนขึ้นหน่อยยืนขึ้นหน่อยสิอ๋อ
เอาลงมายืนขึ้นมา ปึ๊บ
อื
นี่แถวสีเข้ากันเข้ากัน
ม
นี่นะคะ
อืม ติดแน่นเลยเหรอ
ติดแน่นเลย เวลาเรารีดเนี่ย เราก็จะสังเกตว่าเวลาเราทาบกระดาษลงไปปุ๊บ รีดลงไปไฟกลางใช่ไหมคะ เอาไอ้นี่ทาบด้วย
อืม
ข้างหลังด้วย หน้าหลัง
อืม
เสร็จพอมันมีเหมือนแบบน้ำมันซึมซึมขึ้นมาแล้ว ถือว่าใช้ได้แล้ว
อ
เมื่อกี้ไปลอืงซักดูแล้วนิดหน่อย
ม
ก็สีก็ไม่หลุดนะคะ ก็ยังคงสีสดใสดี
อื
แล้วกลิ่นหอม
ใช้ได้เลย
ม
แล้วดิ
หืม
กลิ่นหอม
มีกลิ่นด้วยเหรอ
อืมน่ากินนะ
หวาน
ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ
<laughs> โอเค
ไปลองซื้อมาเล่นกันดูได้
อืม
แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย รู้สึกว่าถ้าเป็น7สีจะแค่55 บาทเอง
อื
ถูก
เอา
ม
มากเลย
มาวาดเสื้อได้เลยเป็นลายดอกไม้ก็ได้
ใช่แล้วก็เอามาเล่นกันดูนะคะ
อื ม โอเค
น้องเซนอยากจะบอกว่าสวัสดีค่ะ bye bye กดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วกดติดตามใต้คลิปนี้นะคะ bye bye
เต็มเต็มโชว์บ๊ายบาย
เย้